สวัสดีครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็มาดูบทวิเคราะห์สำหรับทองคำวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ เปิดตลาดมาราคาก็จะอยู่ในโซนนี้สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ วันจันทร์ไม่มีอะไรวันอังคารตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ ก็ออกมาทรงๆนะครับ ข่าวสำคัญสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือในค่ำวันพุธนะครับ ที่มีตัวเลขการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากทางเฟดที่ออกมาตามที่นักวิเคราะห์คาดก็คือ ไม่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็คือหยุดการขึ้นดอกเบี้ยโดย process ก็คือ หลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ยก็จะมีการหยุดขึ้นดอกเบี้ย แล้วต่อไปในอนาคตก็อาจจะเป็นการปรับลดดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นแนวโน้มอันนี้คือภาพใหญ่สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสำหรับภาพนี้ก็คือมีโอกาสที่จะทำให้ทองคำที่พุ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าเราก็มองว่าในอดีตที่ผ่านมาทองคำก็ได้ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าผลออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์ก็อาจจะมีการ sell on fact นะครับ ก็คือมีจังหวะที่ทุบลงมาจากโซน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ลงมาที่ หนึ่งเก้าสองสี่ โซนนี้นะครับ ดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ตัวเลขสำคัญก็อยู่ในช่วงเช้าวันพฤหัสหรือตอนค่ำวันพุธตามเวลาบ้านเรานั่นเองนะครับ ตัวเลขอื่นๆก็ยังคละเคล้าไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นนัก โดยเฉพาะ ในส่วนของวันศุกร์ที่เป็นเรื่องของตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ที่ออกมาค่อนข้างแกร่งนะครับ แต่ก็สามารถที่ drive ทองลงมาแค่นิดเดียวนะครับ จากโซน หนึ่งเก้าหกแปด โซนนี้นะครับ ลงมาแค่ประมาณไม่ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เลยด้วยซ้ำไป แล้วก็ปิดวันศุกร์หรือเช้าวันเสาร์ที่ราคา หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ภาพรวมสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ให้เรามาดูภาพใหญ่ครับ ว่าภาพใหญ่ทองคำอยู่ในโซนไหน หลังจากที่ทองคำทำ bottom ไว้ที่ หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับ แล้วก็แรลลี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีการปรับฐานระหว่างทางนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราเห็นตั้งแต่ก่อนที่เขาจะขึ้นมาทดสอบนะครับ ที่ สองศูนย์แปดศูนย์ ที่เป็นเส้น trend line เป็น channel ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการปรับฐานซึ่งตัวเลข หนึ่งเก้าสามสอง ผมก็ได้พูดไว้หลายอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวันพฤหัสก็ได้ลงมาทดสอบ แล้วก็ก็ยืนได้นะครับ ยังอยู่ในโซนนี้นะครับ ก็ถือว่าก็ยังอยู่ในกรอบเทรดของเรานะครับ ก็ยังเป็นไปตามระบบที่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้านะครับตราบเท่าที่ยังไม่หลุด หนึ่งเก้าสามสอง เรายังมองว่าแนวโน้มของทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ก็รอการเบรกจุดแนวต้านสำคัญ หนึ่งเก้าแปดห้า เพื่อ confirm การกลับมาอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะเบรกแนวต้าน สองศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นทำ new high เราก็ยังมอง เป็นภาพนี้อยู่นะครับว่าทองคำก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ตราบเท่าที่ยังไม่หลุด หนึ่งเก้าสามสอง ก็ยังหาจังหวะที่เข้า buy ได้นะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงครับ ให้เรามาดูว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงวันพฤหัสครับ ก็มีการทุบหลุดลงมาถามว่าภาพนี้คืออะไร ภาพนี้ก็เป็นท่าเดิมที่ทองคำมักจะทำนะครับ ก็คือการลงมาเคลียร์ เอส แอล หรือ stop loss นะครับ ก็เป็นการลงมาเคลียร์ใต้ หนึ่งเก้าสามสอง เนื่องจากว่าคนทั้งโลกก็มองโซนแนวรับโซนเดียวกันนะครับ ที่เส้นแนวรับด้านหน้านะครับโซน หนึ่งเก้าสามสอง นี้ แล้วก็ตลาดก็ทุบลงมาเคลียร์ stop loss แล้วก็ดึงกลับอย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นทองคำก็ยังอยู่ในแนวโน้มเดิมครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แล้วปัจจุบันก็ยังกลับมายืนเหนือ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ได้ สิ่งที่เราควรทำก็คือตราบเท่าที่ทองคำยังสวิงอยู่ในโซนนี้ ย่อลงมาก็ใส่ buy นะครับ ชนต้านไม่ผ่านก็ปิดทำกำไร จนกว่าจะอย่างแรกให้ยืน trend line เส้นนี้ได้ จุดที่สองให้ยืน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้ จุดที่สามยืนยันกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้ง สามารถถือแรลลี่ได้ก็ต่อเมื่อราคาทองคำสามารถกลับมายืนเหนือ หนึ่งเก้าแปดห้า ได้ตามนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีแผนสำรองของเรานะครับ พยายามดูอย่าให้ราคาลงมาเทรดใต้เส้นนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามสอง ถ้าลงมาเทรดใต้เส้นนี้ให้มีแผนสำรองนะครับ ก็คือก็ล็อกพอร์ต ถ้ามี buy อยู่ก็ใส่ sell เท่า buy เพื่อล็อกพอร์ตไม่ให้เราขาดทุนมากเกินกว่านี้นะครับ ถ้ากลับมายืนเหนือเส้น หนึ่งเก้าสามสอง ได้ก็ ปลด sell นะครับ ก็ปลด sell ก็ให้มีแต่ buy แล้วก็ ปล่อยแรลลี่ขึ้นไปนะครับ โดยกลยุทธ์การเทรดของเราก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจอาทิตย์หน้านะครับ วันจันทร์ก็ไม่มีอะไรครับ วันอังคารก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรสำหรับวันพุธช่วงเวลา สามทุ่มก็จะมีแถลงการของประธานเฟดเจอโรม พาวเวลนะครับ วันพฤหัสช่วงเวลาทุ่มครึ่งก็จะมีเรื่องของตัวเลขเรียกร้องสวัสดิการการว่างงาน แล้วก็ช่วงเวลา สามทุ่มก็จะมีการกล่าวของประธานเฟดเจอโรม พาวเวลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันศุกร์ก็จะเป็นตัวเลขของ Flash Manufacturing แล้วก็ Flash Service พี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวเลขทั้งสองตัวนี้คอยดูไว้นะครับ ตามเวลาดังกล่าวนี้ก็อาจจะมีความผันผวนของราคาทองคำนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ